โรงเรียนอนุบาลสุขสวัสดิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการทองหนักศิริมาศและท่านรองผู้อำนวยการเพ็ญนภาบุญกร กระบวนการ4ด้านชวนน้องออมทรัพย์ ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องสหกรณ์ มีความสามารถด้านการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยเจ้าหน้าที่นักเรียนดำเนินขั้นตอนต่างๆด้วยตัวเองดังนี้ 1. รับบัตรคิวรอเรียก 2. กรอกข้อมูลในใบฝากให้ถูกต้อง 3. เจ้าหน้าที่ลงข้อมูลในระบบ 4. เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งและส่งคืนสมุดคู่ฝาก 1.2 การมีส่วนร่วมของนักเรียน สหกรณ์ออมทรัพย์โรงเรียนอนุบาลสุขสวัสดิ์มีสมาชิกจำนวน 706 คน มีจำนวนเงินฝาก 862,797 บาท 46 สตางค์ 1.3 ความสำเร็จของกิจกรรมด้านสหกรณ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้รับเงินสนับสนุนจำนวน 20,000 บาท และมีสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ด้านที่ 2 งานวิชาการและกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน 2.1 การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์โรงเรียน มีแผนการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ตามหลักสูตรสถานศึกษา สอดแทรกการเรียนการสอนในกลุ่มสาระวิชาการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 2.2 การจัดกิจกรรมออมทรัพย์ จัดกิจกรรมสหกรณ์ที่ส่งเสริมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้นักเรียนได้แสดงออก ร่วมกับบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน ในกิจกรรมสวนสวยกินได้ ด้านที่ 3 การบริหารการจัดการ มีแผนงานโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมบูรณาการการสหกรณ์สู่การเรียนการสอนในแผนปฏิบัติการประจำปี 3.2 การบริหารงานทั่วไป มีการสนับสนุนงบประมาณ สถานที่ วัสดุอุปกรณ์ต่องานสหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานที่การจัดงาน 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียนประจำปี 2567 3.3 ครูผู้รับผิดชอบงานสหกรณ์ ครูมุ่งเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่ อุทิศเวลา มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรมจริยธรรม ต่องานสหกรณ์ในโรงเรียน ด้านที่ 4 ความสำเร็จ ความดีเด่นของการจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย และได้รับเงินสนับสนุนจำนวน 20,000 บาท ได้รับคัดเลือกจัดงาน 7 มิถุนายน วันสหกรณ์นักเรียน
ชวนน้องออมทรัพย์กับสหกรณ์ เฮ้
เก็บเงินเพื่อให้เหลือ ไม่ใช่รอให้เหลือแล้วค่อยเก็บ